ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาราศีกันกันนะคะในปี 2567 เรามาดูดวงรายปีกันนะคะหลังจากที่ชาวราศีกันลัคนาราศีกันชอกช้ำระกำจิต ที่มีดาวพระพฤหัสบดีจรอยู่ในภพมรณะ1ปีเต็มๆจากวันที่ 19 เมษายน 2566 จนถึงวันที่ 30 เมษายน 2567 ต้องรออีก 4 เดือนดาวพระพฤหัสบดีจึงจะออกจากภพมรณะมาสู่ภพสุภะ เป็นราศีที่หนักกว่าเพื่อนเพราะพินทุบาทจรดวงแตกดวงร้าวของดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวแห่งสติปัญญาที่อาจจะถดถอยหรือใช้ความรู้ความสามารถของตนเองในทางที่ผิดพลาดได้ คนดีกลายเป็นคนเลวได้อะจะเกิดความผิดพลาดในเรื่องของหน้าที่การงานหรือการตัดสินใจที่ผิดๆเห็นกงจักรเป็นดอกบัวอย่างนี้เลย และอาจนำความเสียหายอันนี้มาถึงชื่อเสียงเกียรติยศครอบครัวก็เป็นได้รวมถึงความรักคู่ครองด้วยฟังแล้วแรงมากเลยแต่ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนเมษายน 2567 ที่ดาวพระพฤหัสบดียังสถิตอยู่ที่ราศีเมษ และท่านก็จะยกย้ายมาสู่ราศีพฤษภในเรือนสุภะหลังจากวันที่ 30 เมษายน 2567 ดวงดวงนี้กลับตาลปัตรจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยจากที่ทำอะไรเนี่ยนะได้ความผิดจนน้ำจิตชัยปรามาสู่ได้ฐานารุราภาอยู่เนืองนอง ปีนี้ที่รอคอยได้มาถึงแล้วเมื่อดาวพระพฤหัสบดีตรีโกณหลังแก่ลัคนาได้ตำแหน่งธรรมเกณฑ์ดวงนี้กลับตาลปัตรจากหน้ามือเป็นหลังมือทีเดียวชีวิตจะพบกับความสุขความสงบ เข้าสู่ธรรมะหรือมีโอกาสในการบวชเรียนมีความเจริญรุ่งเรืองมีโอกาสในการเดินทางต่างประเทศแดนไกล ประสบความสำเร็จมีผลประโยชน์ตอบแทน มีความโชคดีทั้งในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเกียรติยศชื่อเสียงเพราะดาวพระพฤหัสบดีมาสถิตในเรือนสุภะเจ้าเรือนคือดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินของเจ้าชะตาราศีกันจะเกี่ยวเนื่องอย่างชัดเจนในเรื่องของการเงินการทองและเรื่องของความรักคู่ครองเพราะดาวพระพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนปัตตนิแต่ก็อาจจะกลายเป็นศัตรูที่เปิดเผยไปซะแล้วเพราะดาวพระราหูได้ตำแหน่งพินทุบาท เสาเพ่งเล็งลักแล้วอสุราภูมิเมนอัสดาว่าไว้จันเป็น11แก่ราหูเราอาภัพอัปภาคให้โทษนั้นประเหินหินระวังนะมีโอกาสจะเป็นม่ายได้ด้วยหรือมีความรักคู่ครองที่มากกว่าหนึ่งหรือผิดเพี้ยนเพศวุฒิวัยภาษาต่างภาษาต่างถิ่นแดนไกลก็อาจจะเกิดขึ้น หรือไม่มีความสุขในชีวิตสมรสเลยก็ได้ และก็ยังต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บ และยังต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัย ถึงขนาดหกล้มโดยรุนแรงก็อาจจะเป็นไปได้ ต้องระมัดระวังไว้นะ พินทุบาทหนึ่งออกไปแล้วรวิภูมะทั้งโสราปัญจแกรคณาพุทธเก้าจันกับชีวาเป็น8สุขเจ็ดอาจารย์เจ้าวรนิรันดรออกมาแล้ว กับให้คุณงามความดีในเรื่องของการเดินทางการต่างประเทศแดนไกล ความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกิยะและโลกุตตรธรรมอย่างเด่นชัด ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักคู่ครอง แต่เจ้าชะตากลับได้พินทุบาทของดาวพระราหู เสาเพ่งเล็งลักแล้ว อสุราภูมิเมนอัสดาว่าไว้ จันเป็น11แก่ราหูเราอาภัพอัปภาคให้โทษนั้นประเหินหิน เพราะฉะนั้นจะทำให้เจ้าชะตาเดือดร้อนในเรื่องของความรักคู่ครองคู่หุ้นส่วนหรือเพศตรงข้ามนี่แหละ รวมถึงคู่สัญญาคู่แข่งขันด้วย จะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยรุ่มร้อนในเรื่องของการเงินการทอง มัวเมาลุ่มหลงพระราหูตลอดจนเรื่องความรักคู่ครองแล้วก็เพศตรงข้าม เรียกว่ามีการตัดสินใจโดยใช้อารมณ์ชั่ววูบหรือตัดสินใจไปโดยขาดสติความรอบคอบทำให้เกิดปัญหาต่างๆที่เรื้อรังไม่ว่าจะเป็นปัญหาของความรักคู่ครองหรือคดีความหรือหนี้สินต่างๆ บุญนะที่หลังจากวันที่ 30 เมษายน 2567 เนี่ยดาวพระพฤหัสบดีมาสถิตที่เรือนสุภะแล้ว อย่างน้อยๆความรุนแรงของดาวพระราหูเนี่ยจะลดน้อยถอยลง เนื่องจากความมีอำนาจของดาวพระพฤหัสบดีที่เป็นเจ้าเรือนราศีมีน และการมาสถิตที่ราศีมีนเนี่ยลมในเรือนน้ำทำให้พระราหูเนี่ยไม่ได้มีฤทธิ์มีอำนาจเหมือนกับลมในเรือนไฟหรือลมในเรือนลม แต่ถึงอย่างไรก็ดีเจ้าชะตาก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเป็นพินทุบาทของดาวพระราหู ซึ่งเป็นดวงแตกดวงร้าวที่น่ากลัว แต่การเปลี่ยนแปลงที่ดีของชีวิตเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นอย่างมากมาย เนื่องจากดาวพระราหูเนี่ยเป็นยักษ์จำศีลหรือพญามารที่หมดฤทธิ์และในมือของพระพฤหัสบดีผู้มีบุญใหญ่ที่มีอำนาจบารมี เพราะข้างหน้าของเจ้าชะตาเนี่ยคือการประสบความสำเร็จความสุข ความเจริญในหน้าที่การงานและความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างยิ่งใหญ่ของเจ้าชะตาราศีกัน ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีของการเปลี่ยนแปลงของชีวิต ที่จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน 2567 ดีแน่นอนรวยแน่นอน การเปลี่ยนแปลงที่นำไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยและยิ่งใหญ่เกิดขึ้นแน่นอน นับตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน 2567 ความดีงามอันนี้ได้เริ่มขึ้นและเริ่มขึ้นเป็นระยะเวลาอันยาวนานด้วยค่ะก็ขอให้ชาวราศีกันลัคนาราศีกันโชคดีมีความสุขตลอดปี 2567 นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ